ครับวันนี้งาน ICT จะมาแนะนำการใช้โปรเจคเตอร์ประจำห้องเรียนนะครับ โดยเชื่อมต่อผ่านอุปกรณ์ iPad อันนี้สาธิตม 3/5 ห้อง 526 นะครับ ตอนนี้เปิดเครื่องไว้แล้ว ตอนนี้พอคุณครูเข้ามาในห้องก็จะเห็นสาย HDMI ไปจะเป็น HDMI แบบนี้นะครับ ทีนี้ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่คุณครูนิยมใช้กันเยอะ ก็คือตัว iPad นะครับ iPad ทีนี้ตัวนี้สำคัญครับ 2 ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์จะมีทั้งแบบแท้ศูนย์และก็แบบทั่วไปที่คุณครูใช้กัน อันนี้ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับ แต่เดี๋ยวงาน ICT จะทดสอบให้ดูทั้ง 2 ตัวนะครับ เริ่มจากตัวแท้ศูนย์ก่อน คุณครูเข้ามาในห้องแล้วก็ให้เด็กนักเรียนเปิดโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับ โปรเจคเตอร์ก็จะขึ้นว่าไม่มีสัญญาณ HDMI ใช่ไหมครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อทีนี้ ผมเลือกเอาตัว แท้ศูนย์ก่อน พอร์ตตัวนี้จะเป็นพอร์ต Lightning ตัวนี้ทางศูนย์ iPad เลิกผลิตแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้จะนิยมเปลี่ยนมาเป็นพอร์ต Type C หมดแล้ว ตัวนี้ก็จะถือว่า ตกรุ่นไปแล้ว แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับคุณครูก็ เดี๋ยวเสียบเข้าไปที่พอร์ตชาร์จนะครับ ทีนี้เสียบเสร็จแล้วนะครับ คุณครูก็มาหยิบเอาปลายสายตัวนี้ เสียบเข้าไปที่ตัวช่อง HDMI ในอะแดปเตอร์นะครับ เสียบได้เลยนะครับ <laughs> ลำบากนิดนึง ไม่มีใครถือกล้องให้ พอเสียบเสร็จไปดูที่หน้าจอครับ เห็นไหมครับ หน้าจอก็จะขึ้น ไม่ต้องทำอะไรครับคุณครู ปกติ <laughs> เนี่ยครับ เห็นไหมฮะอันนี้คือแท้ศูนย์นะครับ นี่ครับ มันก็จะต่อ ตัวอะแดปเตอร์ก็จะต่อไปที่สายนะครับ ขึ้นไปหาตัวเครื่อง เดี๋ยวผมลอง สไลด์ให้ดูนะครับ ลองปัดที่ตัวเครื่องนะครับ แล้วไปดู เห็นไหมฮะ อันนี้ที่ตัวเครื่อง มันก็จะใช้งานได้ตามปกตินะครับ อันนี้คือแท้ศูนย์นะครับ ทีนี้ต่อไปผมจะถอดออกนะครับ จะถอดตัวอะแดปเตอร์แท้ศูนย์ออก เพื่อเอาตัวทั่วไปมาใส่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวถอดแล้วสัญญาณภาพหายนะครับ อันนี้ปลายอยู่นี่นะครับ เอาปลายมาวางไว้นี่ถอดตัวแท้ศูนย์ วางไว้นี่ หยิบเอาตัวทั่วไปนะครับ ราคาหลักร้อย <laughs> มาเสียบ พอร์ต Lightning นะครับ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวทั่วไปนะครับ ก็เอาปลายสาย HDMI มาใส่ ก็เสียบเหมือนเดิมครับ ตัวอะแดปเตอร์ก็จะมีช่อง ก็เสียบได้เลยครับ นี่ครับเสียบ เข้าไปเสียบเสร็จไปดูจอครับ ทีนี้มันจะค้นหา เห็นไหมครับจอก็ใช้งานไม่ว่าจะแท้ศูนย์หรือร้านทั่วไปแอปส้มแอปฟ้า ใช้ได้หมดครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวลองปัดดูนะครับอันนี้ก็ต่อเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นตัวทั่วไปนะครับ ตัวนี้แท้ศูนย์วางอยู่นี่ เดี๋ยวผมลองปัดให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะมันก็ใช้ได้ตามปกติครับคุณครู นี่ครับ คุณครูก็ใช้ได้ ถ้าติดขัดปัญหาตรงไหนก็ สอบถาม <laughs> สอบถามได้นะครับเห็นไหมฮะ ถ้ามันกระพริบมันใช้งานไม่ได้หรืออย่างไรก็ สอบถามได้ครับ นี่ครับเวลาใช้เสร็จนะครับคุณครูก็แค่ ถอดสาย HDMI ออกจากตัวอะแดปเตอร์ จอก็จะดับเห็นไหมฮะจอดับ ก็สำคัญนะครับปลายตัวนี้อย่าให้มันแตก ก็เก็บไว้เดี๋ยวเด็กมันจะไปเล่นครับเด็กนักเรียนจะไปเล่น เนี่ยครับ ถอดออกแล้วโปรเจคเตอร์เราก็ ปิดโอเคครับขอบคุณครับจากงาน ICT มัธยมตระการพืชผลครับ